กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ มื้อนี้สาวออนก็สิมาเล่าเรื่องราวก่อนสิมากรุงเทพเนาะ ว่าความคิดเด็กน้อยแต่กี้มันเป็นจั่งใด <laughs> สมัยก่อนเนาะ ตั้งแต่ทันได้มากรุงเทพเนาะพี่น้อง กะเฮาทุกข์เฮายากแหละ เฮาเห็นพ่อแม่ทุกข์ยาก หรือว่าเห็นความลำบากหลายๆอย่าง ก็เลยคิดว่าโตเองต้องขึ้นมากรุงเทพมาหาเงินเพื่อส่งให้พ่อแม่ใช้จั่งซี้นะ ตั้งแต่เด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ กะความสุขในวัย <laughs> ตอนวัยรุ่นก็บ่เคยมีนำคนอื่นเขาเนาะพี่น้องเนาะ ความสุขตอนที่ว่าเป็นเด็กน้อยก็บ่เคยมีเนาะ แม้กระทั่งเสื้อผ้าดีๆ หรือว่าของใช้ดีๆ ก็บ่เคยมีนำหมู่เนาะพี่น้อง มัวแต่คิดว่า เฮาทุกข์ เฮาบ่มีหยังจั่งซี้นะ พ่อแม่ก็เห็นพ่อแม่ทุกข์ พ่อแม่ยาก ก็เลยคิดว่า เฮาก็ต้องควรจะช่วยเหลือพ่อแม่ อยากช่วยเหลือดึงเพิ่นขึ้นมาจากความทุกข์ความยาก ก็เลยได้ตัดสินใจก้าวออกจากบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ครั้งแรกที่ก้าวออกจากบ้านเลยก็คือว่ามาเฮ็ดงานอยู่เมืองสะหวันเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนั้นเมืองสะหวันก็มีงานให้เฮ็ดเป็นงานเลี้ยงน้องเนาะ ตอนนั้นเขาเจ้าก็มารับเอาฮอดบ้าน <laughs> พอไปอยู่แล้วก็ได้อยู่ได้แค่เดือนเดียวเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเขาว่าข้อยยังเด็กน้อยเกินไป เพราะว่าตอนนั้นข้อยก็อายุ 12 ปี ตอนนั้นน่ะ <laughs> อายุ 12 ปีเนาะพี่น้อง ไปอยู่กับเจ้านายแทบจะอาบน้ำให้เนาะ ก็มันคิดไปแล้วมันก็ตลกเนาะพี่น้องเนาะ เด็กๆ ข้อยก็เป็นแบบเด็กน้อยคนหนึ่งน่ะ ไปเฮ็ดงานน่ะพี่น้อง ตอนนั้นก็เขาเจ้าก็บ่ได้ว่าหยัง เขาเจ้าก็คิดเงินให้ ก็เลยกลับไปอยู่บ้านสักพักหนึ่ง อยู่ได้ประมาณบ่กี่เดือนเนาะพี่น้องเนาะ ก็ได้หางาน ป้าที่ลาวมาขายผักอยู่ในตลาด แล้วลาวก็เลยหางานให้เป็นงานขายเผอหรือว่าขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ ต่อมา <laughs> ได้มาเฮ็ดอยู่หั้นก็สักพักหนึ่งหั้นแหละเนาะพี่น้อง ก็ได้เฮ็ดได้เหิงเติบ ก็พอได้เจือจุนในครอบครัวได้ ตอนนั้นก็อายุประมาณ 12 กว่าๆ 13 หั้นแหละพี่น้อง ก็อยู่เกือบปีก็เลยได้ออก ตอนนั้นก็มีความคิดอยากมากรุงเทพบัดนี้ หลังจากที่ว่าเฮ็ดงานในเมืองได้ 2 ปีเนาะพี่น้อง ก็เลยเห็นแบบว่าคนในบ้านก็เริ่มนิยมมากรุงเทพหลายนะช่วงนั้น ข้อยเอง ออนเองก็เลยคิดว่า เฮาก็น่าจะไปกรุงเทพ แต่ว่าตอนนั้นก็ต้องรออีกจนอายุฮอด 15 เนาะพี่น้องเนาะ ก็รอ เขาเจ้าก็ไปถามนายหน้าว่า เออ ส่ำข้อยนี่ไปเฮ็ดงานได้บ่ ข้อยสามารถเฮ็ดงานได้ <laughs> เพราะว่าพยายามพรีเซนต์ตัวเองเนาะพี่น้องเนาะ ว่าตัวเองน่ะเฮ็ดได้นะ ข้อยน่ะอยากไปกรุงเทพจริงๆ นะ ข้อยสิเฮ็ดให้มันดีจั่งซี้นะ ข้อยสิเฮ็ดให้มันได้จั่งซี้นะ ข้อยสิบ่ยอมแพ้ดอก อิหยังประมาณนี้เนาะ ไปบอกเขาว่า เออ ถึงข้อยสิโตน้อย แต่ว่าข้อยก็เฮ็ดงานได้ ข้อยสิสู้งาน ข้อยสิบ่ไห้ ประมาณนี้เนาะ เขาสิถามว่า เออ ถ้าไปกรุงเทพแล้วห้ามไห้ หรือว่าห้ามแบบว่า สิว่าใด ห้ามงอแง ห้ามอิหยังตามภาษาเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เขาเจ้าก็ส่วนมากทุกคนที่มากรุงเทพครั้งแรกก็ต้องไห้อยู่แล้ว เพราะว่ามันจากบ้านมาไกลตอนยังน้อยเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนก็ต้องผ่านจุดๆ นี้มาเนาะ เพราะว่าความทุกข์เฮานั่นเอง <laughs> แล้วก็อยู่มาจนฮอดอายุ 14 ประมาณ 14 แหล้วพี่น้องเอ้ย ก็เลยได้ขึ้นมา เพราะว่า <laughs> ข้อยก็เป็นคนแบบว่าโตใหญ่แหน่เนาะ โตใหญ่กว่าหมู่ในแก๊งอยู่แล้ว แบบว่า เออ คนที่ขึ้นมานำกันนะพี่น้อง มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาได้มาพร้อมกันกับหมู่ โตใหญ่แต่ว่าโกงอายุเนาะพี่น้อง ให้เขาเจ้า ต้องตั๋วเขาเจ้านะ เว้าง่ายๆ ต้องตั๋วเขาเจ้าว่าอายุ 15 16 ขึ้นไปเนาะพี่น้อง จนฮอด 17 ประมาณนี้ เขาถึงจะรับเฮาเฮ็ดงานนั่นเอง หลังจากนั้นแล้วมันก็บ่ง่ายเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากข้อยน่ะรอคอยให้ตัวเองน่ะอายุแบบว่าให้มันเข้าตาเขาเจ้าว่าเขาเจ้าสิส่งมากรุงเทพฯ ดีใจหลายหลายเด้อพี่น้อง สิได้มากรุงเทพฯครั้งนั้นน่ะ อื้อหือ กินข้าวบ่ได้ <laughs> นอนก็บ่หลับพี่น้องเอ้ย มัวต้องไปอาบน้ำให้มันสะอาดสะอ้านเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อสิได้ขึ้นมากรุงเทพฯ ต้องไปหาเสื้อผ้าดีๆ มาใส่ว่าซั่น ให้มันเหมือนคนกรุงเทพฯ <laughs> แบบว่าคนกรุงเทพฯนี่ต้องสะอาดสะอ้านเนาะ เพิ่นความคิดในวัยเด็กเนาะพี่น้องเนาะ ต้องอยากมา แต่ความฝันจริงๆ ก็คือว่าอยากมา อยากหาเงินให้ได้ อยากสร้างบ้านหลังใหม่ให้พ่อแม่เนาะ จากหลังน้อยๆ อยากมีเนาะพี่น้องเนาะ อยากมีเงินมีคำส่งให้พ่อแม่ อยากให้พ่อแม่หลุดพ้นจากความทุกข์เนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าแค่นี้ก็ภูมิใจดีใจแล้วที่ว่าได้มาฮอดถึงแค่นี้ก็ถือว่าเป็นดีหลายเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากนั้นมากรุงเทพฯก็เข้ามาก็เฮ็ดงาน ช่วงแรกก็บ่ค่อยมีเงินดอกพี่น้องเอ้ย ก็เก็บบ้าง <laughs> กินบ้าง ใช้บ้าง ก็เข้ามาครั้งแรกเลยก็ไปเฮ็ดงาน ก็ได้งาน ได้งานพอดี ช่วงนั้นเข้ามาก็ เขาก็ให้เข้าไปเฮ็ดนำหมู่สองคน แล้วก็หมู่นั้นก็เฮ็ดนำกัน แต่ว่าคนในหมู่บ้านเนาะที่มาพร้อมกันนั้น เขาส่งไปอยู่แบบว่า เขามีงานรองรับให้เฮา แล้วเขาก็ให้เฮาไปอยู่ เขาก็เอาหักเงินจากเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ค่ารถ แล้วก็ค่านายหน้านั่นเอง ช่วงนั้นก็ ເຂົ້າມາຄັ້ງແລກກະອາດຊິມີໄຫ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຄິດຮອດບ້ານ. ມັນຊິບໍ່ຄືປັດຈຸບັນນີ້ເນາະ ປັດຈຸບັນນີ້ມັນບໍ່ ແບບວ່າບໍ່ເຫງົາແລ້ວເນາະ ເຂົ້າມາກຸງเทพຍັງວ່າມີຍາດມີພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ຂ້ອຍເຂົ້າມາກຸງเทพບໍ່ມີໃຜເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ມີພີ່ນ້ອງ ບໍ່ມີຍາດ ບໍ່ມີອ້າຍ ບໍ່ມີນ້ອງ ມາແບບໂຕຄົນດຽວ ແບບວ່າມີແຕ່ໝູ່ທີ່ວ່າມາພ້ອມກັນເທົ່ານັ້ນເນາະພີ່ນ້ອງ. ກະໄຫ້ ແລ້ວກະຄິດຮອດບ້ານ ຢາກເມືອ. <laughs> ຕອນແລກນະກະຄິດເຫັນຕົວເອງວ່າ ຕອນແລກເຮົາຢາກມາເພາະຫຍັງ? ເຮົາຢາກມາເພາະເຮົາຢາກຫາເງິນສ້າງເຮືອນ ເຮັດເຮືອນ ເຮົາຕ້ອງເຮັດເຮືອນໃຫ້ໄດ້ຈັ່ງຊີ້ ຕັ້ງເປົ້າໝາຍໃນຊີວິດ ຕັ້ງເປົ້າໝາຍໃນຕົວເອງ ໃຫ້ຕົວເອງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ວ່າເຮົາຕ້ອງອົດທົນ ເຮົາຢ່າໄປໄຫ້ ເຮົາຕ້ອງເຮັດໃຫ້ໄດ້ຈັ່ງຊີ້ນະ. ທຸກຢ່າງມັນແບບວ່າມືດມົວໄປເບິດເນາະພີ່ນ້ອງ ເຮັດຫຍັງກໍບໍ່ເປັນ ຊັກຜ້າກໍຕ້ອງຝຶກອີ່ຫຍັງຫຼາຍຢ່າງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄົນເຮົາກໍເກີດມາບໍ່ໄດ້ເປັນຕັ້ງແຕ່ເກີດເນາະ ເຮົາຕ້ອງຝຶກຝົນຕົວເອງເລື້ອຍມາເນາະ. ກະເຮັດໄປເຮັດມາກະຢູ່ໄດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຢູ່ໄດ້ ແລ້ວກະຄ່ອຍໆ ມັນກະຄ່ອຍໆປັບສະພາບຕົນໂຕເຮົາໄປເອງເນາະ ວ່າເຮົາອົດທົນ ມັນເຮັດໃຫ້ເຮົາອົດທົນ ເຮັດໃຫ້ເຮົາສູ້. ການເວລາທີ່ຜ່ານມາຄືບົດຮຽນທີ່ຍິ່ງໃຫຍ່ຂອງຂ້ອຍເລີຍເນາະພີ່ນ້ອງ. ອອນກໍຄິດວ່າມັນກໍເປັນສິ່ງທີ່ດີ ເລື່ອງທີ່ເກີດກັບເຮົາເນາະ ທີ່ຜ່ານມາກໍມີທັງເລື່ອງດີ ແລະ ເລື່ອງບໍ່ດີ ແຕ່ສິ່ງເຫຼົ່ານັ້ນກໍຄືຄວາມຊົງຈຳທີ່ດີຂອງເຮົານັ້ນເອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ທຸກສິ່ງທຸກຢ່າງທີ່ເຮົາຜ່ານມາ ບໍ່ວ່າຊິລວຍຫຼືຈົນ ອີ່ຫຍັງກໍຕາມ ແຕ່ວ່າຂໍໃຫ້ທຸກຄົນສູ້ໆ ແລ້ວກະເປັນກຳລັງໃຈໃຫ້ຕົວເອງມາຈົນຄູ່ມື້ນີ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖາມວ່າຢາກກັບບ້ານບໍ່ ຢາກອີ່ຫຍັງບໍ່ ກໍຢາກກັບເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ແຕ່ວ່າມັນກັບໄປແລ້ວຍັງເຫັນຄວາມລຳບາກຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ກັບໄປແລ້ວຍັງເຫັນຄວາມລຳບາກຍາກຈົນຢູ່ ກໍເລີຍຄິດວ່າຢາກເຂົ້າມາເຮັດງານກ່ອນ ຫາຕົ້ນທຶນກ່ອນສັກພັກໜຶ່ງ ສາວລາວກໍຊິກັບມາຢູ່ກັບພໍ່ກັບແມ່ແບບຄອບຄົວເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ທີ່ຈິງສາວລາວກໍເປັນເດັກທີ່ວ່າບໍ່ໄດ້ຮັບຄວາມອົບອຸ່ນຈາກພໍ່ແມ່ຈັ່ງຊີ້ນະ ແຕ່ວ່າກະບໍ່ໄດ້ເຄີຍທອດຖິ້ມພໍ່ແມ່ໄປຈາກເພິ່ນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ບໍ່ເຄີຍຄິດວ່າຈະຖິ້ມພໍ່ແມ່ໄປຢູ່ຄົນດຽວຈັ່ງຊີ້ເນາະ ບໍ່ເຄີຍເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໃນໃຈກະຢາກມີເງິນ ຢາກມີເງິນສັກນິດໜຶ່ງ ແລ້ວກະຢາກກັບໄປຢູ່ກັບເພິ່ນ ເຮັດຫຍັງ ເຮັດໄຮ່ເຮັດນາ ເຮັດຫັ້ນເຮັດນີ້ໄປ ກະພໍໄດ້ກິນຢູ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ຖ້າເຮົາອົດທົນ ແລ້ວກະຂະຫຍັນສັກຢ່າງເນາະ ສັກວັນໜຶ່ງເຮົາກະຊິໄດ້ປະສົບຄວາມສຳເລັດນັ້ນເອງເນາະພີ່ນ້ອງ. ເພື່ອມັນຊິມາຮອດກະ ມັນອາດຊິລຳບາກ ຫຼືວ່າອີ່ຫຍັງ ความทุกข์ความยากต่างๆ มันอาจสิผ่านเข้ามาในชีวิตเฮาหลาย มันก็เฮ็ดให้เฮาเข้มแข็งขึ้น ยิ่งเจอสิ่งเลวร้ายหลายๆ ทั้งหมดทั้งมวลที่ออนได้เว้ามาเนาะพี่น้อง กะทุกอย่างมันกะสอนให้เฮาสู้มาฮอดคุมื้อนี้ แล้วกะขอให้ทุกคนสู้ๆ ไปเนาะ แล้วกะตั้งเป้าหมายในชีวิตว่าสิเฮ็ดหยัง สิสร้างหยัง เฮ็ดงานไปนี่เพื่อหยัง และเฮาสิมีกำลังใจขึ้นมาหลายเนาะพี่น้องเนาะ แล้วกะคิดเห็นหน้าคนที่เฮาฮัก หรือว่าพ่อแม่ หรือว่าครอบครัวของเฮานั่นเองเนาะพี่น้อง คลิปนี้กะสาวออนกะคือสิจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ แล้วขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมรับฟัง เป็นกำลังใจ ที่กดติดตามให้สาวออนเนาะ ขอโมขอบใจหลายๆ บ่ว่าสิคนลาวคนไทยทั่วๆ ไปเนาะพี่น้องเนาะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่ดีมีแฮงเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็ดูแลสุขภาพบ้างเด้อ คลิปนี้ก็สาวออนก็ลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กราบสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ขอให้ทุกคนสู้ๆ เด้อ บ๊ายบาย